ช่วงเกษตร Success
ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน
ความสำเร็จของอากูคือการร่วมกับสมาชิกในชุมชนตั้งเป็นสหกรณ์และได้เป็นผู้นำกำหนดราคาขายกะปิ ไปดูกันนะครับว่าอากูทำอย่างไรถึงสำเร็จ
ทุกคนขายกะปิ จะได้กระดาษ
อืม
ได้กระดาษไม่ใช่ไม่ใช่เบสเซ็ตนะ
ไม่ใช่ไปเสร็จ
ได้กระดาษสมุดฉีก ได้กระดาษว่าว่าเนี่ยกะปิวันนี้กี่กิโลโลเท่านี้นะเอากระดาษไป
อ๋อ เออ
ทุกคนก็จะเก็บกระดาษสะสมสะสมไว้
สะสมกระดาษ
คำเนี้ยมันไม่ได้ผมเป็นพ่อค้าเนี่ยนะของผมผมต้องตีราคา
ต้องตั้งราคาเองไม่ใช่ให้คนซื้อมาตั้งให้
ใช่แล้วตั้งราคาแล้วให้เขาต่อรองมา ใช่ไหมของเราเรารู้มาตรฐานแล้วว่าไอ้นี่คือมาตรฐานอย่างนี้ราคาเราควรเป็นอย่างนี้นะเราจึงบอกเฮ้ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้หนึ่งของเอาไปแล้วได้กระดาษตังค์ไม่รู้เมื่อไหร่ได้
อืม
นะสองเราไม่ได้ตีราคาเลยเขาตีให้ เนี่ยสิ่งพวกเนี้ยมันเป็นสิ่ง สิ่งที่ผมเป็นพ่อค้านะแต่ผมก็อยากช่วยคนในชุมชนเพราะไม่มีใครญาติกันเกือบทั้งนั้น
ครับ เออ
เพื่อทำไงเรามารวมกลุ่มกันเพื่อต่อรองกับแม่ค้า
เลยตั้งสหกรณ์
ใช่เลยตั้งฝ่ายจะจัดตั้งสหกรณ์ได้ก็ใช้เวลานาน
อืม
เราใช้เวลานานทุกคนก็มีปัญหา
ครับ
พอตั้งสหกรณ์สมาชิกสหกรณ์ก็มีปัญหามีปัญหาตอนที่ว่าคนนี้ไปเอาตังค์ยืมเอากู้แบบ
อ๋อ
ไปเอาจากแม่ค้าคนนี้มานี่
หยิบยืมคนนั้นมาแล้ว
อ่าเอาจากแม่ค้าคนนี้มาแล้วไม่สามารถเอากะปิมาขายสหกรณ์ได้
เออ
ผมบอกตรงเนี้ยเวลาประชุมทุกครั้งผมก็บอกว่าเฮ้ย มันไม่จำเป็นที่เราต้องไปให้เขาหมด เราก็มาให้สหกรณ์ปีนี้อ่าได้ตันนึงก็มาสองร้อยโลนะเดี๋ยวปีหน้าเราใช้นี่ก็เหลือแล้วก็มาสามร้อยโลกะปิในชุมชนมันจะเหลือน้อยลงถ้าไม่ใช่ไหมวัตถุมันจะเหลือน้อยลงแม่ค้ามันจะแย่งกันซื้อ
อ๋อ
ราคามันก็จะ
ราคามันจะขึ้นอีก
มันก็จะอัตโนมัติเลย
โอ้หัว
แล้วสหกรณ์ก็ยืนตัวยืนราคาไว้ให้
ดี
ไหมทุกอย่างมันก็จะเขาจะได้ทางอ้อมเลยเขาแบบเขานึกว่าเขาไม่ได้อะไรมีสหกรณ์ไม่ได้อะไร
ครับ
ไม่มาส่งสหกรณ์ก็ไม่ได้อะไรแต่มาส่งสหกรณ์ก็ได้ราคาเท่านี้แต่ถ้าสหกรณ์มีตังก็ไปลงน้ำมันอะไรเลยถ้าไม่มีตังก็เวลามาขายกะปิก็มาเอาเลยเพราะกะปิมองเห็นอยู่
ครับ
อย่างเงี้ยมันก็
เรากลายเป็นคนกำหนดราคาเอง
ใช่เราเป็นคนกำหนดราคาเองทางตรงนะเรากำหนดราคาทางอ้อม แม่ค้าจะลงราคายาก
เขาบอกว่ากะปิบางกระเจ้าเนี่ยเป็นกะปิที่แบบอร่อยและดี
กะปิบางกระเจ้าอร่อยแล้วดีไม่รู้นะผมไม่รู้วัดวัดจริงๆอะว่าที่อื่นเขาจะคิดไงนะ แต่โลโก้ของตำบลถนนกระซ่าขาวบางกระเจ้ากระซ่าขาวเนี่ย เขียนโลโก้ไว้อร่อยที่สุดในโลกยี่สิบสี่จังหวัดเนี่ยผมเป็นคณะกรรมการประมงนะอยู่ในประมงประชุมยี่สิบสี่จังหวัดผมพูดเรื่องนี้ทุกจังหวัดเลยนั่งไม่เห็นค้านเลยผมว่าน่าจะอร่อยที่สุดในโลก
ครับ อ๋อ เอาละฮะอยากจะเห็นกะปิอร่อยที่สุดในโลกกะปิบางกระเจ้าทำยังไงทำไมเขาถึงอร่อยไปดูกันครับ เอาอย่างหมักอย่างนี้เราต้องใส่เลยนะใส่เกลือ
ใส่เกลือร้อยกิโลเนี่ยใส่เกลือสิบโล
ครับ
พอได้มาแล้วเรามาคลุกเคล้าคลุกเคล้าเนี่ยพอคลุกเคล้าเสร็จมันเข้าได้ที่แล้วก็ห่อไว้
ครับเอาต้องคลุกเคล้าเอาเราพี่เราช่วยกันเคล้าได้
เพราะวันนี้น้อย ใช่ห่อพอพอห่อไว้แล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเช้าเขาจะแผ่ตาก เช้าแผ่ตากแต่ถ้าได้เยอะๆเนี่ยเขาจะไม่ห่ออย่างนี้ละ
อ๋อ ครับ
เขาจะคลุกแล้วใส่ถัง ใส่ถังใส่ถังใหญ่ๆเก็บไว้
อืม และที่ผมเห็นมันละเอียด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 
ก็ละเอียดก็นวดอ่ะก็นวด
อ๋อใช้วิธีการนวดมือ
ใช่นวดมือเนี่ยนวด
อ๋อที่นี่ใช้แบบนวดมืออย่างนี้
พอพอพอเย็นๆเนี่ยเดี๋ยวมันร้อนๆเย็นๆเนี่ยมันนวดเนี่ยมันก็จะนุ่มมันมันก็จะนุ่มขึ้นมันก็จะมันก็จะละเอียดง่าย
อ๋อที่เราเห็นว่าเป็นแบบละเอียดจริงๆเนี่ยคือเรามาจากการนวด
ใช่ ใช่ถ้าได้น้อยๆนี่เขาจะนวดถ้าได้เยอะๆเขาก็จะบด ใช้เครื่องบดเลย
อ๋อ
ครับ เนี่ยละเอียดได้ไหมเมื่อกี้เป็นตัวเลยไหม
เออเออเริ่มละเอียด เออนี่เริ่มละเอียดแล้ว
ทีนี้เป็นท่อนแล้ว อ่าเป็นท่อนแล้วเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงเป็นน้ำแล้ว
อ้าว <laughs> ก็ไม่ได้แล้วสิ
เพราะเพราะ
อ๋อต้อง
ไม่ใช่ถ้าสดๆอย่างนี้นะสดๆเนี่ยเรานวดแค่พอให้เกลือมันคลุกเข้ากัน
อ่า อ้าวตอนนี้นวดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำก่อนจะเป็นกะปิที่เรากินอยู่นะครับทำยังไงกันต่อบ้างนะครับสักครู่ครับ โอ้ตอนนี้เราได้แล้วหมักเกลือเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ตากแดดต้องตากกี่แดดครับ
ตากเนี่ยตากหนึ่งแดดพอ
ตากหนึ่งแดดพอ
วันนี้ไอ้อย่างนี้ต้องตากแดดเดียวพอ
แดดเดียวพอ
ครับผมเพราะเราจะเอาไปบด นะอย่าง
อ๋อไปบด
อย่างขยำเมื่อกี้ที่เราเห็นตอนตอนแรกนู้นส่วนหนึ่งเนี่ยเราตากได้สองแดดถึงสามแดด
ครับ เออ
เพราะเราขยำใช้มือขยำให้ละเอียดเลย
ขยำแล้วครับ
ใช่แต่ตอนเนี้ยอันเนี้ยก็คือตากพอเย็นแห้งเนี่ยเราก็เอานำไปบด
ครับ
อ่า
ทีนี้ผมสงสัยเคยเนี่ยเวลาเอามาทำกะปิเนี่ยมันมีกี่ชนิดฮะ
มันมีเคยสองสองสายพันธุ์สองชนิดเคยฝูงกับเคยตะดำ
มันต่างกันยังไงฮะเคยฝูง
เคยฝูงเนี่ยหางมันจะแดงเห็นไหมหางจะแดงตัวมันจะใหญ่ฝ่า
อันนี้ที่เราถืออยู่นี่คือเคยฝูงอ๋อหางมันจะแดงๆแบบนี้
ครับหางมันจะแดงตัวมันจะใหญ่ฝ่า
อ๋อ
อ่าส่วนเคยตะดำเนี่ยตัวตัวมันจะลายหางมันจะไม่แดง
ครับ และแบบไหนดีกว่ากันฮะ
มันมันแล้วแต่คนบริโภคชอบบริโภคอันนี้มันก็จะแตกแยกไปอีกมีมีเป็นสายพันธุ์แล้วก็จะแตกเป็นเป็นเป็นลูกอีก
อ๋อแล้วรสชาติมันต่างกันไหมสองชนิด
รสชาติต่าง
รสชาติต่างกัน
กลิ่นต่างรสชาติต่าง
เอากลิ่นต่างรสชาติต่างและของบางกระเจ้าเป็นเคยอะไรฮะ
ของบางกระเจ้ามีทั้งเคยฝูงมีทั้งเคยตะดำ
อ๋อ
มีทั้งสองสองสายพันธุ์
เหรอครับ อ๋อมีสองสายพันธุ์อย่างนั้นเนี่ยถ้าแสดงว่าแบบนี้ตากแล้วสำเร็จแล้วต่อไปคือจะไปโม่
จะไปบดโม่ไปโม่
ไปโม่ใช่ไหมโอ้อยากไปรู้มันโม่ยากไหมฮะ
โม่ไม่ยากครับเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องใช้มอเตอร์ใช้คนสบายสบาย
เอาเหรอเอาขอขอไปดูโม่ครับขอไปดูโม่